มาค่ะ วันนี้ Pick a Card จะมาในหัวข้อดวงด้านไหนของคุณที่กำลังจะเปิดนะคะ ชอบกองไหนให้เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ จะมีไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่กองที่สองและไพ่กองที่สามนะคะ ถ้าเลือกแล้วเรามารับฟังกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กด Subscribe นะคะ ถ้าตรงใจให้พิมพ์ คำว่าน้อมรับคำทำนายนะคะ สำหรับคนกองแรกนะคะ ดวงด้านไหนของคุณที่กำลังจะเปิดเนาะ เรามาดูกัน ไพ่จะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ดวงด้านไหนของคุณที่กำลังจะเปิด มีความรู้สึกว่าเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนคุณเจออะไรมาค่อนข้างที่จะแบบหน่อยๆ มีความนอย มีความวิตกกังวลอะไรเงี้ยนะคะ ดวง ด้านไหนของคุณที่กำลังจะเปิดก็คือมันเหมือนกับว่าคุณจะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเนาะ หรือเรื่องเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องต่างๆเนาะ ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณเนาะ ตอนนี้คือเหมือนกับว่า ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายนะคะ สิ่งที่ดวงจะเปิดก็คือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนาะ มีเกณฑ์ที่จะ โยกย้าย เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางไปต่างประเทศเนาะ หรือว่าย้ายไปต่างจังหวัด หรือว่ามีการโยกย้ายงานต่างๆนะคะ แล้วก็ ดวงที่กำลังจะเปิดหลักๆเลยก็คือจะพอมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องของเงินเข้ามาเนาะ มีการหมุนเวียนเข้ามา สมมุติว่าคุณทำธุรกิจหรือว่าทำการงานอะไรต่างๆเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันจะเริ่มมีคนเข้ามา เขาเรียกว่าอะไร มีลูกค้าเข้ามา มีคนเข้ามาเนาะ จากที่คุณแบบ นอยๆ เบื่อๆ เซ็งๆ เหมือนแบบเออจะ เขาเรียกว่าเหมือนแบบมันมีการเปลี่ยน มีการเปลี่ยนก็คือมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเนาะ แล้วก็พอ พอเปลี่ยนงานเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เริ่มมีเป้าหมายใหม่แล้ว เราเริ่มแบบจัดการปัญหาตัวเราได้แล้ว แล้วก็เราเริ่มคิดแล้วว่า เราจะทำอะไรนะคะ จากที่เหมือนกับว่ามีความเบื่อนอยเซ็ง มีความแบบอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย พอมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา มีการเปลี่ยนงาน มีการโยกย้าย หรือว่ามีการ ย้ายร้านนะคะ หรือว่าขยายกิจการ หรือว่าแบบ โยกย้ายอ่ะ แบบเออ มันจะเริ่มแบบค่อยๆดีขึ้นนะคะ จาก จากเดิมๆที่เหมือนกับว่า ถ้าสมมติว่าแบบเราอยู่กับที่อ่ะ คือ คือตอนณตอนนี้คุณ คุณไม่ควรอยู่กับที่หมายหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องแบบขยับขยายเนาะอาจจะ มีสาขาเพิ่มอะไรก็แล้วแต่หรือว่ามีการย้ายที่ย้ายที่ทางเนาะมีการเปลี่ยนแปลงมีการแบบ เขาเรียกว่า move ไปที่ต่างๆมันจะทำให้ เขาเรียกว่าเหมือน กิจการงานต่างๆเราอ่ะดีขึ้นหรือสมูทขึ้นเนาะมันเหมือนกับว่าในช่วง ในช่วงในช่วงเนี้ย ถ้าคุณเขาเรียกว่าอะไรคือคุณนะไม่ควรอยู่กับที่นะมันเหมือนกับว่าดวงที่กำลังจะเปิดอะมันเหมือนกับว่าคุณต้องมีการแบบมีการเดินทางเนาะหรือว่ามีการสำหรับคนที่ไม่ได้มีธุรกิจอะคุณก็สามารถที่จะเดินทางได้เนาะ เพื่อเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าเหมือนเปลี่ยนแปลงนาฬิกาชีวิตเนาะพอเราไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยไปยุโรปหรือไป ทวีปอะไรต่างๆเนี่ยมันเขาเรียกว่าไปหลายวันมันก็จะเป็นการเปลี่ยนเวลาชีวิตนะพอกลับมาแล้วมันเหมือนกับว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องต่างๆนะคะ สรุปแล้วเนี่ยดวงดวงดวงของคุณที่กำลังจะเปิดเนี่ยก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของ เรื่องเงินเรื่องงานนะคะ เนาะคุณคุณไม่ควรอยู่กับที่คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอ่ะเรื่องเรื่องเขาเรียกว่าขยับขยายหรือเรื่องการเดินทางเนาะหรือเรื่องกับ เกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนแปลงร้านอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามาเปิดหรือว่าจะมาทำออนไลน์ก็ได้เพราะว่าออนไลน์ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ในในในช่วงที่ดวงเปิดเนี้ยออนไลน์ก็เด่นนะคะ เรื่องออนไลน์แล้วก็เรื่องของ สิ่งที่ที่เรามีอยู่นะคะ สิ่งที่เรามีอยู่ในที่นี้หมายถึงว่าแบบสมมุติเรามีสินค้าอยู่แล้วเราเอามาลง เขาเรียกว่าเหมือนมาลงขายในออนไลน์อะไรเงี้ยหรือว่า สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเรามา adapt ทำงานในรูปแบบเดิมคือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนงานงานเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าเราแค่ develop หรือว่าพัฒนาให้มันแบบ ในรูปแบบใหม่มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเราทำในรูปแบบเดิมอ่ะมันก็จะแบบ มันจะไม่เป็นผลดีเนาะมันเหมือนกับว่าเราต้องมีการเปลี่ยนแปลง มากกว่านะคะในช่วงนี้นะคะ อืม สำหรับ คนที่เลือกกองนี้ นะคะ คุณควรที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนกับมันมีความเบื่อหน่ายอ่ะอืมมันเหมือนกับมีความเซ็งอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหมือนกับรู้สึกว่าเหมือนงานเราอยู่กับที่หรือว่างานเรายังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่ายังยังไม่ได้ไปตามที่เราคิดหรือว่าเราตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าให้ให้มองอีกแบบหนึ่งก็ได้ว่าแบบ คือถ้าคุณเปลี่ยนน่ะ มันเหมือนกับว่าคุณก็ มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนจะมีความทำให้เรารู้สึกยากลำบากนี่แหละแต่ในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันทำให้เราแบบดีขึ้นก็ได้เนาะมันเหมือนกับว่าให้เราแบบ เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็เปลี่ยนมุมมองนะคะ สำหรับคนที่เลือก ไพ่ใบ ใบแรกนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะถ้าตรงใจให้พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะหรือว่าใครสนใจอยากจะดูดวงก็แอด มาที่บ้านเขียวได้เลยนะคะ a dot maeya dot สองสี่หก นะคะ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเนาะจะมีความแม่นยำกว่านะคะถ้า จะดู สามารถเจาะลึกได้ในทุกๆเรื่องนะคะเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะดวงด้านไหนของคุณที่กำลังจะเปิดนะคะ ไพ่ใบแรก น่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินนะคะเรื่องความสุขความสำเร็จนะคะ เนาะแล้วก็ น่าจะเป็นเรื่องการแบบ ทำอะไรใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยมันมี อันนี้ก็มีเกณฑ์เหมือนกับว่าแบบ ทำ ทำอะไรใหม่ๆแล้วมันจะแบบ ให้ได้เงินเนาะ อืม หลักๆเลยน่าจะเป็นดวงน่าจะเปิดในเรื่องของเงินเนาะเรื่องของเงินเรื่องของความแบบความสำเร็จ เนาะความสุขความสำเร็จเนาะมีไพ่ The Sun ขึ้นมาด้วยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ย คือเหมือนกับ เอาจริงแล้วอ่ะ เหมือนคุณ แบบผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันอันเนี้ยมันเหมือน เหมือนคุณแบบ ไม่อยากจะทำแล้วอะไรเงี้ยคือคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรต่างๆเนาะมันเหมือนกับว่าคุณเริ่มที่จะแบบหันหลังและกับสิ่งสิ่งนี้อะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ย คือมันเหมือนกับว่าให้คุณมองว่ามันคือโอกาสแล้วกันแบบ โอกาสที่คุณจะต้องแบบเออเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็ มันอาจจะมีเหตุอะไรที่แบบว่าต้องให้ให้แบบปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเหมือนเราตั้งตัวไม่ทันเนาะแต่ก็คือให้มองไปว่าเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันแบบที่จะต้องเกิดเนาะความเป็นจริงที่เราจะต้องแบบ เอ่อ ต้องเผชิญกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับให้เราอะเติม energy ตัวเรานิดนึง เพราะว่ามันเหมือนกับเราค่อนข้างที่จะแบบ เบื่อไม่ค่อยอยากทำอะไรอะไรเงี้ย อืม พอ พอเขาเรียกว่าเวลาคนที่จะเริ่มต้นทำอะไรอะใหม่ๆอะมันจะมีความรู้สึกว่าแบบ เอาจริงอะคือมันตื่นเต้นเนาะ แล้วมันก็เหมือนกับ เขาเรียกว่า มันเหมือนกับเรายัง ยังไม่กล้าหรือว่าเรายังไม่อยากที่จะแบบเผชิญอะไรกับสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ย ให้มอง ให้มองเป็น เป็นในแง่ดีแล้วกันว่า อ่ะ ดวงที่ ดวงที่กำลังจะเปิดเนี่ย มัน มันจะมาในเรื่องของรูปแบบของเงินนะคะ รูปแบบของความสุขความสำเร็จนะคะ การสร้างครอบครัวก็ได้เนาะ การ แต่งงานก็มีโอกาสนะคะ ความสุขความสำเร็จในเรื่องของงานก็เหมือนกัน เหมือนกับผลงานโดดเด่นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ต้องแบบเดินทางนะคะ มีการเดินทาง มีการที่จะต้องแบบ อยู่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน ปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย ที่จะต้องแบบมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ สำหรับ สำหรับ คนที่เลือกกองที่สองนี้นะคะ อืม รวมๆแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ไพ่ใบ ไพ่ใบที่สามนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กด subscribe นะคะ ถ้าตรงใจให้พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากดูดวงก็คือแอดบ้านเขียวได้เลยเนาะ a dot maeya dot สองสี่หก นะคะ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเนาะ จะมีความแม่นยำแล้วก็มีสามารถเจาะลึกได้นะคะ ในทุกๆเรื่องนะคะ มาเริ่มกันเลยสำหรับคนที่เลือก ไพ่ใบที่สามหรือไพ่กองที่สามนะคะ ดวงด้านไหนของคุณที่กำลังจะเปิดนะคะ ดวงด้านไหนของคุณที่กำลังจะเปิด น่าจะเป็นเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานเนาะ น่าจะเป็นเรื่องของ การเฉลิมฉลองนะคะ ความสุขความสำเร็จต่างๆนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันจะแลกมาด้วยความ เหนื่อยยากนิดนึงเนาะ มีความ เขาเรียกว่ามีอุปสรรคนิดหน่อยนะคะ มี งานค่อนข้างที่จะแบบเยอะแล้วก็ ท้าทายแล้วกัน นะคะ เนาะ ซึ่งตรงเนี้ย สิ่งที่ดวงที่ดวงของคุณที่กำลังจะเปิดเนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณมีโอกาสในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ คุณมีโอกาสในเรื่องของงาน มีเขาเรียกว่าเหมือนมี ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของงานนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนที่ดวงของคุณที่จะเปิดเนี่ย มันจะมันจะเขาเรียกว่าเหมือนแลกมาด้วยงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอาจจะมีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะได้โปรโมทหรือว่า ได้ ได้รับมอบหมายงานนะคะให้เป็น หัวหน้าทีมหัวหน้าโปรเจกต์อะไรต่างๆเงี้ยแต่โดยรวมแล้วว่าเหมือนกับว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในทีมงานคุณก็คือให้การสนับสนุนค่อนข้างที่จะดีแต่ว่างานหลักๆของคุณก็คือ งานที่จะต้องแบบแก้ไขปัญหาเนาะหรือว่างานที่ค่อนข้างที่จะท้าทายนะคะแล้วก็งานมันเป็นงานที่เขาเรียกว่า ต้องแบบ จัดการปัญหา อุปสรรคต่างๆเนาะให้มันผ่านพ้นไปซึ่งตรงนี้มันงานอ่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เอ่อแล้วก็งานเยอะนะคะแล้วก็เงินด้วยอ่ะดวงดวงของคุณคือคุณดวงของคุณอ่ะ หลักๆคือที่จะเปิดน่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเนาะแล้วก็เรื่องเงินนะคะเรื่องเรื่องของความ สุขความสำเร็จในเรื่องของเงินด้วยคือเหมือนกับว่าอ่ะพอ งาน งานดีเนาะตำแหน่งหน้าที่การงานดี อ่าเงินก็คือจะดีตามไปด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะก็จะปะประมาณนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ